โอ้
อันนี้ใหญ่ด้วย
โหนี่ตัวใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่มาก
ใหญ่จัง
สวัสดีครับผม วันนี้มาพอกับพันจ้อยนะครับผม สบายใจไทบ้าน วันนี้มา ลงแหบัตร500มากับครูหวัง มากับตากล้อง
กล่องจะมา
นี่ ครูหวัง
ผม สู้
ครูหวังว่าสู้ๆว่าซั่น เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผมยามวานพุ่นละว่ามันสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้บัตร500ครับผม ถึงแล้วครับผม ประมาณ4ไร่เนาะ4ไร่ อ่ะ เสี้ยนแหกำลังลงครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ แหบ่ออกซ้ำ
แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะพ่อ หัวมันดันอันนี้ขึ้นมา เออ ดันมองขึ้นมาเลยไอ้ดันแหขึ้นมาเลย
โอ้ไม่ พันแห
ตัวเดียวกัน จับไว้เด้อจับเชือกไว้ ถ่ายวิดีโอเก่งถ่ายวิดีโอดิ สกายคอยดูสิลูก
ตัวใหญ่ขนาดเลย นี่จ้ะมันขึ้นฟังเงี้ยมันก็มาขึ้นฟังนึง
มันจะมีสองตัวเนาะ
เออไม่งั้นก็มีสองตัว
แหไปแล้วก็สะบัด นี่ไม่ได้มองมัวแต่คุยโทรศัพท์
แล้วมองทันไหมเปล่า เมื่อกี้พี่เห็นนึกว่าจะอยู่ข้างใน
ตัวนึงกระโดดทางนู้นอีกตัวนึงก็มาทางนี้ตัวนึงใหญ่กว่า
อืม
ไม่อีแต่อีกตัวนึง
อืม นู่น
ทางนู้นกวนมันก็มาทางนี้ ตรงนี้มีคน
นู่นพี่น้อง อันนู้นห้าโตวที่เดียวหนึ่งนะ เทือเดียวหนึ่ง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
คุณนะป๊าด
รู้ได้ไง
ห้าโตวเทือเดียว
ดูนี่นะ
ฮะ
ออกไปแล้ว
หลุดไปแล้ว ห้าตัว ทุกคน เอ๊ ได้แล้ว มาก่อนมาก่อน ยังไม่ทันได้เอาทุ่นขึ้นเลยทุกคน ดึงเรือมาแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องเอาไปนั่งกะทิไปนั่ง
มาแล้ว
ตามยัง คุณไปเอาเสียกมา เสียก เสียกที่คอยตัดไว้ก็มีเนี่ย
เอ้
เสียก
ย
อะไรนะอีกครึ่งหนึ่ง มา
เอ้ย
เสียกอะไรนะ
อยู่นี่บ่
เห็นบ่ เสียกอะไรเงิน
อ๋อนี่เห็นแล้วครับ
นี่กองมัน
โอ้เอาเชือกคล้องไว้บ่
เอาเชือกมัดหางเอา
โอ้ไม่ได้ใส่นี้
โต๊ะเหรอ
โอเค
กอดข้อคือเขาเนี่ย เอาเสียกมาเลย
โอ้ อันนี้
เอาเสียกมาไปเสียกมา
สายเชือกอยู่นี่
โอ้ยผูกใส่อันนี้ไว้บ่ผูกใส่แพไว้
ใส่เนี่ย บอกว่าผูกไว้ขอบอยู่ที่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวลงไปนี่ เดี๋ยว
นี่บ่
บัดต้องมันลึกไปไหนมันติดตาย
อ๋อ นี่บ่
ห่างๆไว้หน่อยพ่อ
ห้างไว้ห้างไว้ เอาผูกให้อยู่ไปเอา เดี๋ยวต้อง เอา ต้องคอยแก่กันมา ค่อย ไล่ไล่ เออ ลงสิ ส้น
โอ้ว่าแล้วยันบ่มาเสือเนาะ แหบ่แล้วขึ้นนะพูดติดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยว เอาออกเฉพาะตรงไหนก็ ผูกปมหน่อยเดี๋ยว
หนึ่งหางหนึ่งหาง พอได้หมานพอได้หมาน
ประมาณนี้เนี่ย
อืม หนึ่งหาง
ใส่คู่นี้ก่อน
โอเคเรียบร้อย นี่ เอาหาไม่เจออยู่ไหนอะโอ้ย โอ้ เจ้านี้นี่คือสุด มาแล้วทุกคน มาแล้ว
หาน้ำมาไปกินเด้อมีน้ำบ่
น้ำหนูเอามาแล้วขวด โอ้
หาซื้อน้ำ
เอ้มาแล้ว กี่ตัวนะพ่อ ตัวเดียวป่ะอู้ตัวใหญ่จังเลย นี่
เอาเชือกมา ยันมายันยันเลย
โยนเลยฮึบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อื้อหือ อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปดามเอา
ดำมาดำมา ดำมา
อย่างเนาะ
ดำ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 มาเลย
ขาดหลายมันหน่อยสิ
ดำมาดำมา ดำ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 น้ำดำน้ำ ดำน้ำดำน้ำ ดำน้ำมาหากาย ถ้ากายเห็นปลาแล้ว
ปวดปวดนี่นะตัวเหลืองมัน มันหินติดหิน
ต่างกันเป็นเลยแผลเอ็นขาด
อื้อหือหัว
ปลามันแค่นี้
ทุกคน
ปิดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ20 โล เพราะว่าอีตัวนึงมัน
ไหนลำไหนเรือลำไหน
แม่ปวดไป
เริ่มหาแล้วทุกคน
ผมกับครูหวังก็โดน ปลาตัวใหญ่ๆอีกนะครับ สองตัวพี่น้อง โดนสองตัวแล้วก็ ขาดนะครับผม ขาดตัวหนึ่งนี่เนี่ยผมกำลังมุดลงไปเบิงกำลัง จับซาวเบิงนี่แหละ ขาดครับตัวนี้ขาดตัวนี้น่าจะเกิน ผมว่าน่าจะ30อ่ะ น่าจะ30บวกๆด้วยซ้ำมั้ง นะครับ ขาด ตัวหนึ่งแล้วก็ ไปว่านอีกพักหนึ่งก็ขาดอีกครับผม แล้วคราวนี้เราก็ ถึงเวลาเนาะเมื่อกำหนด เขาให้ลงแค่บ่าย 3ครับบ่าย 2:40เนี่ยเขาก็ เจ้าของบ่อเขาก็มา เคลียร์ให้ขึ้นจากบ่อแล้วครับ เดี๋ยวคราวนี้เขาก็ จะเอาปลาขึ้นกันแล้วครับผม
สง สง สงสารคนได้ปลาเยอะจังเลย ปลาด โอ้นะ
เดี๋ยวนะ
ไป หายเหรออ่ะนี่
อยู่ อะไรนะครับ อันนี้
ถังหุ้มไม่อยู่นะจ๊ะ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะโผล่มันแค่
โอ้
โอ้ย
มันตัดแล้วอ่ะพ่อ
หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัว
อันนี้คือ
ไปได้เลย
อืม โอ้
กติเข้าพี่ยังมัน
เขาดีแบบ
บุวิตะแซงเดี๋ยว
ว่างไปเลย
ไม่พื้นบ่
เออ
หายังทับเอาบ่
เอาถุงดำถุงดำ
บ่
เดี๋ยวไปแคป
ตัวนี้เขายกเขาถังนะครับผม
อ่า
โอ้
โอ้
ใหญ่
ไม่เข้า
หลายครับผม ถังก็ต้องเลยว่างใส่กระบะคือเก่าครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ ในสองหางครับมือนี้หมานเด้อหมานคัก ตัวนี้ก็17โลนะครับผม17โลตัวใหญ่นั้น ได้18โลเนาะ ใหญ่กัน หน่อยหนึง
โตตั้มกัน
ใหญ่อยู่ ก็ถือว่าพอได้ดึงมือครับ พอได้ม่วนอยู่นะครับผม เพื่อนๆที่เขามารับชมสบายใจไทบ้านนะครับผม เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ สบายใจไทบ้านลงคลิปมาได้ก็เพื่อนๆก็สิได้เขามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม